เพื่อสุขภาพที่ดีและการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้กรมการแพทย์มีการแนะนำวิธีที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้ ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องกินเนื้อแดงเพื่อรับโปรตีนเสมอแต่มีอาหารอื่นๆที่สามารถทดแทนได้อย่างดีและยังมีผลต่อสุขภาพอย่างเหมาะสม เริ่มต้นด้วยเรื่องที่น่าสนใจกรมการแพทย์ได้แนะนำเจ็ดอาหารที่มีโปรตีนสูงและสามารถทดแทนเนื้อแดงได้ซึ่งยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้อีกด้วยคุณเคยคิดว่ามีอาหารอะไรบ้างที่สามารถทดแทนเนื้อแดงได้หรือไม่อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปลองเช็คอาหารเหล่านี้มาดูกันว่าทำไมเนื้อแดงถึงถูกกล่าวว่ามีความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ ตามการศึกษาของหน่วยงานวิจัยมะเร็งนานาชาติ ไอ อาร์ ซี เนื้อแดงเช่นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม สอง เอ ซึ่งหมายความว่ามีหลักฐานทางวิชาการว่าอาจก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวและต้องระวังแต่อย่างไรก็ตามการบริโภคเนื้อแดงในปริมาณที่เหมาะสมไม่ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพจึงทำให้เราได้เลือกที่จะลดการบริโภคเนื้อแดงลง แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจกรมการแพทย์ได้แนะนำว่ามีอาหารอื่นๆที่มีโปรตีนสูงและสามารถทดแทนเนื้อแดงได้ซึ่งยังมีผลต่อสุขภาพอย่างดีด้วยคุณเคยคิดว่ามีอาหารอะไรบ้างที่สามารถทดแทนเนื้อแดงได้หรือไม่มาดูกันว่าอาหารเหล่านี้คืออะไร อกไก่ อกไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามิน บี หก ที่ช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่และสร้างเลือด ไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่สูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์อีกด้วยเช่นวิตามินดีที่ช่วยในการสร้างกระดูกและรักษาสุขภาพของกระดูก ปลา ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่เป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพหัวใจและเส้นเลือด เต้าหู้ เต้าหู้เป็นแหล่งโปรตีนที่สูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยในการสร้างเซลล์เลือดและรักษาสุขภาพของระบบไตตัว ถั่วและพืชตระกูลถั่ว ถั่วและพืชตระกูลถั่วเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีใยอาหารที่เป็นประโยชน์สามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดได้ กรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตเป็นแหล่งโปรตีนที่สูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามินเคที่ช่วยในการสร้างกระดูกและรักษาสุขภาพของกระดูก ควินัว ควินัวเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามินซีที่ช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่และรักษาสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกัน อาหารเหล่านี้เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพของเราการทดแทนเนื้อแดงด้วยอาหารเหล่านี้จึงเป็นเลือกทางที่ดีและสุขภาพดียิ่งขึ้นคุณเคยลองกินอาหารเหล่านี้เพื่อทดแทนเนื้อแดงหรือไม่มาลองเพิ่มเข้าในเมนูอาหารของคุณเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจการลดการบริโภคเนื้อแดงและเปลี่ยนเป็นอาหารเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพอย่างไรมีคนเชื่อว่าการเปลี่ยนเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆอย่างมะเร็งลำไส้แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าการลดการบริโภคเนื้อแดงอาจทำให้ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอคุณคิดยังไง มาถามตัวเองว่าการเปลี่ยนเป็นอาหารเหล่านี้ จะช่วยสุขภาพของเราได้อย่างไร และควรเลือกอาหารไหนเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้เพื่อสุขภาพของเรามาลองเปลี่ยน เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง และสุขภาพดียิ่งขึ้น คุณจะเลือกอาหารไหนเพื่อสุขภาพของตัวเอง และคุณคิดว่าการเปลี่ยนเป็นอาหารเหล่านี้จะช่วยสุขภาพของคุณได้อย่างไร มาถามตัวเองและพูดคุยกับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันมาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น